ไปเกี่ยวข้าวกัน มาฮอดปุ๊บก็รถเพพี่น้อง เฮาก็ 5 โมงพอดีแล้ว แล้วสองไฮ่นั่นที่เขาเกี่ยว สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนางน้อยสาวลาวเด้อ คลิปนี้ดีก็กำลังสิไปเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์ก่อนหั้นบ่ได้ไป ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งรถเกี่ยว บ่แม่นไปเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งไทยคือเก่า โอเคจ้า เดี๋ยวเฮากะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเนาะ ไปบ่อนเก่าหั้นแหละ อยู่ศรีเมืองใหม่ ตอนนี้ดีก็อยู่พิบูลเนาะ เอ้ย อยู่สิรินธร ตอนนี้อยู่สิรินธร บางทีก็จะไปแวะตลาดพิบูล หรือว่าหาซื้อของกินตามทางไปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ตอนนี้อยู่พิบูลเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ 10 โมงละ ไปฮอดพุ้นน่าจะ 11 หรือว่าเขาเลิกกินข้าวแล้วบ่จัก เขาเริ่มเกี่ยวข้าวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ฝั่งเอา แต่ในๆ เขาก็ยังหลายเลย มามื้อก่อนหั้นยังเหลืองอยู่ แถวนี้เขาเกี่ยวเบิดแล้ว รถเกี่ยวก็หลายเนาะพี่น้อง ตามที่ว่าขี่รถมานี่นะ เห็นรถเกี่ยวหลายๆ นี่หมู่บ้านที่เฮาสิไป เข้าทางนี้ เป็ดก็มี อาทิตย์ที่แล้วเฮาว่าสิมาหั้น ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ เจอกับฝนตกก็เลยบ่ได้มา เขาก็บ่ได้เกี่ยวคือกัน รถเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยว พอดีบ่ได้มา มาอาทิตย์นี้อากาศก็ดีเนาะ อากาศพอดีพองาม ตอนนี้ฝนบ่ตก แดดก็บ่ปานใด เข้าสู่หน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ หนาวๆ เกี่ยวเบิดแล้วแถวนี้ เฮามามื้อนั้นยังบ่ทันได้เกี่ยว มื้อนี้เกี่ยวเบิดละ ว่าสิถ่ายเอาเขาลง มื้อนี้เฮาสิไปจับหนูเลยพี่น้อง เขาว่าหนูหลายๆ เนาะ ตอนเกี่ยวข้าวหั้นนะ หนูใหญ่ กะจักสิได้หรือบ่ ไปไล่หนูตอนเกี่ยวข้าว เกี่ยวเบิดละแถวนี้ ยังแต่ผู้แถวทางหน้านี่ ไฮ่ทางหน้านี่ ไร่ทางหน้านี่เกี่ยวละ แต่ถัดๆ ไปหั้นยังเบิด นี่หยังอะนะ แม่นหยังนี่พี่น้อง ใครเคยเห็นสมางามแท้ รถเปิดประทุนไปบัด ไปเกี่ยวข้าวกัน
ใส่เข่าขึ้นมาอีก โอ้ย ทางมัน บอก
โอ้ เขาเกี่ยวแล้วเลยพี่น้องแท้
ห้องเมือดไผเกี่ยวแซ่บ
ฮอดนาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งรถเกี่ยว เดี๋ยวดีสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถเกี่ยวอีกแล้ว มาเบิ่งอีกก่อนนั่น คักถึงใจ ก็เลยมื้อนี้ว่างเนาะ เลยพากันมาเบิ่งรถเกี่ยวอีกคือเก่า เขาว่านั้นมันหล่มเลย งาม มาฮอดปุ๊บว่ารถเพพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปสอบถามก่อนว่ารถเป็นหยัง กำลังฮอดว่ารถเพ
เออ มา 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 มือเปื้อนนะได้นี่ มาใกล้กล้อง
ฮะ
เกี่ยวม่วง
เอามาเท้าเบิ่งบุญบาทด้วยก่อน
เออ เออ
มื้อใดบุญบาท
แต่ว่ามาก็สิบ่ไปนำเฮาดอก ยืมผู้สาวตัวนั้นติ
บ่นะ
โอ้ย ก็แย่แล้วเว้ย เขาบอกพาไปเล่นสาวแน่บ่ว่าซั่น ถามไปถามมามีแต่กระเทยเถอะวะ บ้านนี้มีแต่กระเทยเถอะวะ บ่แม่นบ้านมึงบ่ บ้านข้อยเลยแล้ว พระเจ้าว่า โอ้ บ่งาม บ่บ้านเจ้าของเอง
มึงต้องให้กับไปลูกพี่ <laughs> มันจะให้ไปเด้ ก็คือรู้จักมุกดาหาร ผู้สาวอยู่หั่นอีกบ่ บ่ โอ้ยเว้ย
ปาจี
<laughs> โอ้ย สิเด้อ
ถามลงไปลงมาบาดบ่คือเก่าแล้วบาดนี่
หยัง เอาเบิ่ง บอกมา
เอาปวดหัว
เขาก็ 5 โมงพอดีแล้ว แล้วช่องไห้ที่เขาเกี่ยว
เออ มันเกี่ยวบ่ได้ เอาไว้ทางเขาเกี่ยวหมด
เกี่ยวม่วนหรือมันเกี่ยวกับ
อ้าวใครก็ไปเกี่ยวถ้าข้าวพอ
จักยังนี่เลยก็ได้เนาะ
ตอนเราลงมาเบิ่งมันบ่ทันสุกบ่จ้ะ
บ่จักยังมันบ่ เอาเจ้ามันไปเกี่ยวยางเกี่ยว เอาเขาเมา โอ้ย คนมัน
ถ้ามันแห้งแฮงมันบ่นัก
เอา 15 กับเขาอัน เขาร้อนนั่นพอดีที่ เออ
บ่ได้เกี่ยวเบิดเลยบ่ซั่น
เกี่ยวเบิดน่ะ เกี่ยวได้
<laughs> เกี่ยวแล้วละหั่น เสร็จ กำลังสิย้ายไปเกี่ยวไฮ่อื่น ตอนเขาลงพี่น้อง ตอนเขาลง โอ้ แต่ย้านรถมันคว่ำมานะ เขาหมอบข้าวก่อนเนาะ ก่อนเขาสิลงไปเกี่ยวนะพี่น้อง เขาหมอบข้าวลง แล้วจั่งรถเกี่ยวลงนำหลัง คักเด้พี่น้อง อยากเอาไปไว้อยู่ลาวเด้เนาะ คือสิสบาย โอ้ย จะมาลมจ้ะพี่น้อง อากาศดีแฮง เบื้องนะหั้น เกี่ยวแล้วแหละ เกี่ยวแล้วแล้ว กำลังเกี่ยวเบื้องนี้แล้วก็สิกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าดีก็มาฮอดก็ประมาณ 10 โมง 10 โมง 11 โมงนี่แหละ แต่ตอนนี้เขายังเกี่ยวอยู่ แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็สิพากันกินข้าว
ผิดของเหรอ
โอ้
<laughs>
ໄປນັ່ງຫັ້ນນະ.
ເອົາໄວ້ພວກ
ເຂົ້າປຸ້ນມັນຊິກິນເຂົ້າ.
ມາກິນກ່ອນເນາະ.
ໃສ ໄດ້ຍິນ ກະສອບເດ້
ມີບ້ານນີ້
ກະສອບຢູ່ລົດ.
ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງກິນເຂົ້າແລ້ວອອງຢານີ້. ໂອ້ ມີເຂົ້າປຸ້ນແດ່ ຕຳບັກຫຸ່ງ ທອດປາ ແຕ່ວ່າເຮົາກິນເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ມາອີກເຈົ້າໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຈົ້ານັ້ນຫັ້ນແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຜົມຂ້ອຍ ເຈົ້ານັ້ນຫັ້ນແລ້ວແລ້ວ ແລະເຈົ້ານີ້ຫັ້ນທາງລົງ ທາງລົງມັນຍາກ ທາງລົງມັນຍາກ ເຂົາກຳລັງ ທາງລົງມັນຍາກຫັ້ນນະ. ດຽວໄປເບິ່ງທາງລົງເຂົາ ເພາະວ່າເຂົາກຳລັງແປງທາງຢູ່. ເດໆ ມັນເປັນໜອງນະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນສາທີ່ວ່າເຂົາຂຸດ ແລະຕອນນີ້ຫັ້ນເຂົາກະຊິເອົາລົດລົງ ມັນລົງບໍ່ໄດ້ ມັນຕ້ອງໄດ້ແປງທາງ. ມັນຕູຫີນບໍ່? ບໍ່ລົມບໍ່ລະ ເປັນອຶ່ງດັງ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີ. ມັນເປັນເຫວເດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຂົາຊິຂຸດສາລ້ຽງປາພີ່ນ້ອງ. ຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າລົດຂ້າມໄປຍາກກໍຍ້ອນແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງບັນຍາກາດໜອງ ເຂົາເຮັດໜອງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄັກຢູ່ເດ້ ລ້ຽງປາໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ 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 ໂອ້ ພຸ້ນ ຫຼາຍເວີຍ ພຸ້ນຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ.